ฟีเจอร์ใหม่ออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ e-Tax ได้ง่ายๆ ผ่านระบบจัดการร้าน POSPOS เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ e-Tax ได้ง่ายๆ ผ่านระบบจัดการร้านค้า POSPOS และยังสามารถส่งใบกำกับภาษีทางอีเมลให้ลูกค้าได้อีกด้วย จะมีขั้นตอนการใช้งานยังไงไปดูกันเลย อันดับแรกมาที่หน้าร้านในระบบ POSPOS แล้วไปที่เมนูตั้งค่า จากนั้นเลือก e-Tax ซึ่งการเปิดการใช้งานฟีเจอร์ e-Tax นี้ต้องทำตามเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง. ยื่นคำขออนุมัติการใช้งานระบบ e-Tax Invoice by Timestamp กับทางสรรพากรก่อน และต้องได้รับอนุมัติแล้ว สอง. สามารถใช้งานได้เฉพาะร้านที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และเติมแพ็กเกจเสริม POSPOS Extra เท่านั้น สาม. ฟีเจอร์นี้ไม่สามารถใช้งานกับสินค้าที่ไม่เสียภาษี เมื่อผู้ประกอบการได้ทำตามเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อนี้แล้ว ก็กดเชื่อมต่ออีเมลได้เลย ซึ่งอีเมลที่ทำการเชื่อมต่อนี้ต้องเป็นอีเมลเดียวกันกับที่ร้านค้าทำการยื่นขอการใช้งานระบบ e-Tax กับสรรพากรเท่านั้น เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หน้าการตั้งค่าจะแสดงการเชื่อมต่อแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อมาคือการออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ e-Tax มาที่หน้าขายสินค้า เลือกสินค้าที่ลูกค้าต้องการและทำการชำระเงินได้เลย เมื่อลูกค้าได้ทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้เข้ามาที่เมนู เอกสาร แล้วเลือกบิลที่ต้องการออกใบกำกับภาษี จากนั้นกดที่ปุ่ม สาม จุดด้านหน้า กดสร้างใบกำกับภาษี แล้วกดเพิ่มข้อมูลลูกค้าได้เลย ต้องใส่ข้อมูล ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล และที่สำคัญ หมายเลขบัตรประชาชนของลูกค้าให้ครบถ้วนด้วยนะ แล้วกดปุ่มสร้างใหม่ ไปที่แถบค้นหา เลือกชื่อลูกค้า จากนั้นกดยืนยันได้เลย ระบบจะแสดงภาพตัวอย่างของใบกำกับภาษีในรูปแบบนี้เลย ให้ร้านค้าได้สามารถตรวจสอบความถูกต้องของชื่อและที่อยู่ลูกค้า เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว กดที่ปุ่ม e-Tax ระบบจะแสดงตัวอย่างอีเมลที่ลูกค้าจะได้รับ พร้อมให้ร้านค้าได้กรอกอีเมลของลูกค้าที่ต้องการส่งใบกำกับภาษีได้เลย เพียงขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ ลูกค้าก็สามารถได้รับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ e-Tax ทางอีเมลได้แล้ว เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มโอกาสการขายของร้านค้า และสร้างภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพให้กับร้านค้าอีกด้วย ผู้ประกอบการท่านไหนสนใจหรือต้องการปรึกษาการใช้งานระบบ POSPOS สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ POSPOS ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ